เทพเซียนสี่หมื่นปีตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบสี่ดาวอสูรจุติเก้าดารามารายสูญ แม้ว่าภูมิปัญญาความรู้ของสัตว์ประหลาดตัวนี้จะลึกล้ำกว่าจินเหลาซือแม้ว่าอาวุธวิเศษที่มันหลอมสร้างก็แข็งแกร่งกว่าจินเหลาซือแต่อย่างน้อยอย่างน้อยอย่างน้อยจินเหลาซือก็หล่อเหลากว่ามันมาก ใช่แล้วแบบฉบับการหลอมสร้างของจินเหลาซือโออาสง่างามหล่อเหลาสบายตายิ่งสัตว์ประหลาดตนนี้จะเทียบได้อย่างไร จินเหลาซือต้องไม่ท้อแท้หดหู่แล้ว แม้ว่าท่านจะไม่มีอะไรสู้มันได้เลยแต่อย่างน้อยท่านก็หล่อเหลากว่ามัน เหล่านักเรียนมัธยมหลังจากคบคิดอยู่นานยังไม่อาจนึกหาสิ่งที่จินเฉียวเหนือกว่าหลีเหยาได้ในที่สุดจึงยกเรื่องนี้ออกมากล่าวแม้ว่าจะเป็นจุดแข็งที่ไม่อาจนับเป็นจุดแข็งจริงๆก็ตามซึ่งความจริงแม้ว่าจินเฉียวจะค่อนข้างหล่อเหลาสง่างามจริงๆแต่หลีเหยาก็ไม่ได้ถึงกับย่ำแย่เท่าที่พวกมันพยายามกล่าวแม้ว่าหลีเหยาไม่อาจเรียกได้ว่าหล่อเหลาแต่ใบหน้ามีเหลี่ยมมุมชัดเจนร่างสูงตรงกรอบไปด้วยเสน่ห์อันดุร้ายป่าเถื่อนทั้งร่างเปี่ยมไปด้วยกำลังวังชาที่ชวนให้ผู้คนเลือดลมพลุ่งพล่าน หากจินเฉียวเป็นคุณชายรูปงามตามมาตรฐานที่สามารถพิชิตใจสตรีหลีเหยาก็เป็นบุรุษชาติอาชาในที่ไม่ได้ด้อยไปกว่ากันสักเท่าใดโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ทุกคนได้ประจักษ์ชัดถึงพลังของตะปูสวรรค์เจ็ดชั้นรวมถึงรับฟังนิยมยกย่องอย่างสูงของท่านปู่เหลยแบบฉบับการหลอมสร้างเยี่ยงคนบ้าชักกระตุกของหลีเหยาในสายตาของนักเรียนเหล่านี้กลับกลายเป็นฮึกหาญทะยานฟ้าอหังการคลุมแผ่นดินไปแล้วว่ากันในเรื่องของบุคลิกลักษณะสำหรับเด็กหนุ่มเด็กสาวที่เต็มไปด้วยความคิดดื้อรั้นทวงท่าวางอำนาจบาดใหญ่เยี่ยงจอมมารร้ายของหลี่เหยากลับยิ่งดึงดูดใจมากอย่างไรก็ตามจินเฉียวเล่าซือเป็นหนึ่งในพวกมันพวกมันไหนเลยจะไร้คุณธรรมถึงขั้นยกยอศัตรูสะกดข่มพวกเดียวกันได้ดังนั้นพวกมันจำเป็นต้องหาข้อดีมาปลอบใจจินเฉียวแม้จะต้องยกย่องให้จินเฉียวเล่าซือเป็นบุรุษหล่อเหลาที่สุดในใต้ล่าพวกมันก็ต้องทำจินเฉียวเดิมทีเศร้าสลดหดหู่ถึงที่สุดแต่ถูกคำปลอบใจที่ทั้งเหลวไหลและไร้เดียงสาของเด็กน้อยเหล่านี้ก่อกวนจนหัวร่อไม่ออกร้องไห้ไม่ได้รู้สึกมีกำลังใจขึ้นมาบ้างมันยกมือขึ้นลูบหน้าแรงๆดวงตากลับเป็นแจ่มใสชัดเจนระบายลมหายใจยาวราวกับยกภูเขาออกจากอกพยักหน้าพลางกล่าวว่า ถูกของพวกเจ้าแพ้ชนะเป็นเรื่องธรรมดาพ่ายแพ้ครั้งเดียวไม่ใช่เรื่องใหญ่หลังจากกลับไปข้าจะตั้งใจฝึกฝนอย่างบ้าคลั่งและค่อยกลับมาเอาชนะมันในครั้งต่อไป จินเฉียวในมือกำเศษตะปูเกล็ดมังกรแน่นไม่รู้สึกตัวเลยสักนิดว่ากำจนบาดลึกมีโลหิตไหลซึมออกมามันลุกขึ้นก้าวยาวๆไปหยุดตรงหน้าหลีเหยาประสานมือคารวะต่ำลึก ศิษย์น้องหลีคราครั้งนี้ข้ายอมรับความพ่ายแพ้ทั้งปากและใจขอบคุณเจ้าที่ช่วยสอนบทเรียนอันลึกซึ้งให้แก่ข้าเศษตะปูเกล็ดมังกรนี้ข้าจะเก็บไว้กับตัวตลอดไปเพื่อย้ำเตือนบทเรียนในวันนี้ให้ฝังแน่นในใจรอให้ข้ากลับไปยังสำนักเทียนจีจะมุ่งมั่นฝึกปรือให้เต็มที่วันหน้าข้าจะมาขอคำชี้แนะจากเจ้าอีกหวังว่าถึงยามนั้นเจ้าอย่าได้ปฏิเสธ ใช่แล้ววิญญูชนแก้แค้นสิบปียังไม่สายเกินไปจินเล่าซื้อของเราจะต้องกลับไปตั้งใจฝึกฝนอย่างบ้าคลั่งอีกสิบปีและจะกลับมาจัดการกับเจ้าแน่นอนจอมมาหลีเพื่อทวงถามหนี้แค้นครั้งนี้ให้จงได้ เจ้าอ้วนน้อยหลีซานห่าวหลบอยู่ด้านหลังของจินเฉียวตะโกนหนุนเสริมเสียงดังลั่นเล่าสหายของมันเด็กหนุ่มปรากล้าหลายคนก็ช่วยกันก่อกวนอย่างมีน้ำใจใช่แล้วจอมาหลีเจ้ารอไปก่อนเถอะจินเหลาซือของเราจะกลับมากำจัดเจ้าอย่างแน่นอน จินเฉียวทั้งขุ่นเคืองทั้งขบขันตัวมันเองเป็นนักศึกษาชั้นแนวหน้าที่จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเสินไห่ส่วนอีกฝ่ายเป็นเพียงนักศึกษาใหม่ในวิทยาลัยการสงครามต้าห่วงไฉนพอกล่าวจากปากเดรัจฉานน้อยเหล่านี้หลี่เหยากลับกลายเป็นจอมมารอันร้ายกาจส่วนตัวมันกลายเป็นคนที่ถูกข่มเหงรังแกจนต้องตั้งใจฝึกฝนบ้าคลั่งเป็นเวลาสิบปีเพื่อกลับมาแก้แค้นพวกเจ้า ไม่ลดระดับค่าต่ำลงไปหน่อยหรือจินเฉียวหันกลับไปถลึงตาใส่หลีซานห่าวแล้วหันมาอธิบายอย่างกระอักกระอ่วนศิษย์น้องลีอย่าได้เข้าใจผิดข้าเพียงต้องการแลกเปลี่ยนวิชาความรู้ด้านการหลอมสร้างกับเจ้าอย่างจริงใจเท่านั้นไม่ได้มีความแค้นอันใดทั้งสิ้น หลีเหยาอดหัวเราะไม่ได้กล่าวว่า หากต้องการแลกเปลี่ยนวิชาความรู้ด้านการหลอมสร้างข้าก็ยินดีตอบรับเสมอแต่ทางข้าเองก็จะฝึกฝนอย่างบ้าคลั่งเช่นกันเมื่อท่านมาครั้งหน้าข้าจะต้องแข็งแกร่งกว่านี้ เช่นนั้นก็ประเสริฐยิ่งข้าจะเฝ้ารอวันนั้นถึงยามนั้นค่อยมาดูกันว่าพวกเราทั้งสองเป็นผู้ใดบ้าคลั่งกว่ากัน หลังจากหยุดชะงักไปชั่วครู่สีหน้าของจินเฉียวเปลี่ยนเป็นเคร่งขรึมจริงจังกว่าเดิมกล่าวย้ำทีละคำว่าศิษย์น้องลีความพ่ายแพ้ในวันนี้เป็นเพียงความพ่ายแพ้ส่วนตัวของข้าไม่มีอันใดเกี่ยวข้องกับมหาวิทยาลัยเสินไห่ มหาวิทยาลัยเสินไห่ของเราชุมนุมไว้ด้วยพยัคฆ์ซ่อนมังกรเร้นมากมายข้าจะไม่เอ่ยถึงบรรดาคนรุ่นก่อนแล้วเพียงศิษย์รุ่นปัจจุบันของเจียงเจียวโซ ก็ประกอบไปด้วยศิษย์เอกเก้าคนและศิษย์สายตรงสามร้อยคนข้าเป็นเพียงหนึ่งในศิษย์สายตรงสามร้อยคนทั้งจัดอยู่ลำดับท้ายๆยังห่างไกลจากการเป็นตัวแทนของขุมกำลังที่แท้จริงของภาควิชาหลอมสร้างมหาวิทยาลัยเสินไห่อีกมาก และหากเจ้าคิดท้าทายภาควิชาหลอมสร้างของมหาวิทยาลัยเซินไห่จริงๆอาศัยระดับฝีมือของเจ้าในตอนนี้กล่าวได้ว่ายังคงห่างไกลอีกมาก หลี่เหยาเลิกคิ้วสูงชันราวกับดาบสีดำสองเล่มที่พร้อมจะหลุดจากฝักได้ทุกเมื่อ ที่เรียกว่าศิษย์เอกกับศิษย์สายตรงแตกต่างกันอย่างไร จินเฉียวอธิบายว่าศิษย์สายตรงคือบรรดานักศึกษาที่ได้รับการยอมรับจาก เจียงเสินเจียวโซเป็นกลุ่มคนที่โชคดีพอที่จะได้รับฟังการบรรยายของท่านโดยตรงแน่นอนว่าแข็งแกร่งกว่านักศึกษาทั่วไปมากแต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะ เจียงเสินเจียวโซจะทำการอบรมสั่งสอนด้วยตัวเองน้อยคนนักที่จะสามารถสืบทอดวิถีความรู้ที่แท้จริงของท่านได้เพราะว่าเจียงเสินเจียวโซนั้นลึกซึ้งและล้ำลึกเกินไปผู้ที่ขาดคุณสมบัติสักเล็กน้อยอาจรับฟังไม่เข้าใจแม้แต่คำเดียว ในช่วงสิบปีมานี้มีเพียงเก้าคนที่สามารถสืบทอดวิถีความรู้ที่แท้จริงของเจียงเซินเจียวโซที่เป็นที่รู้จักกันในนามศิษย์เอกทั้งเก้าและพวกมันทั้งเก้ารวมตัวกันจัดตั้งกลุ่มค้นคว้าวิจัยวิชาหลอมสร้างเรียกตัวเองว่าห่วงโซ่เก้าดารา เก้าดาราเชื่อมผสานเสมือนดวงดาวเล็กๆเก้าดวงที่โคจรรอบซูเปอร์โนวาเจียงเซิน จินเฉียวกล่าวอย่างเคร่งขรึมจริงจัง ศิษย์เอกทั้งเก้าห่วงโซ่เก้าดาราพวกมันถือเป็นตัวแทนระดับสูงสุดในหมู่นักศึกษาภาควิชาหลอมสร้างแห่งมหาวิทยาลัยเซินไห่แต่ละคนมีฝีมือเหนือล้ำกว่าข้านับสิบเท่าข้าต้องฝึกฝนอย่างยากลำบากเป็นเวลาสิบปีกว่าจะบรรลุทักษะวิชาเช่นวิชาหลอมเกล็ดมังกรแต่พวกมันเพียงมองดูข้ายังเหยียดหยามดูแคลนเนื่องเพราะพวกมันฝึกวิชาชั้นสูงที่ล้ำเลิศกว่านี้มาก มีเพียงเอาชนะพวกมันทั้งเก้าได้เท่านั้นจึงพอจะเรียกได้ว่ามีคุณสมบัติที่จะท้าทายภาควิชาหลอมสร้างแห่งมหาวิทยาลัยเซินไห่อย่างเป็นทางการ ในดวงตาของหลีเหยาปรากฏดวงดาวเก้าดวงเปล่งรัศมีเจิดจ้าจากนั้นพวกมันแตกระเบิดไปทีละดวงในทันที ห่วงโซ่เก้าดารานามอันเคืองโคนักแต่เมื่อเผชิญกับดาวอสูรที่กำลังจะทะยานขึ้นฟ้าผู้นี้พวกเจ้าก็ถูกลิขิตให้พินาศดับสูญดาวอสูรจุติเก้าดารามารายสูญนี่คือวิถีทางที่ข้าจะมุ่งหน้าไป ในตอนนี้เองเจ้าอ้วนน้อยหลีซานห่าวกระโดดออกมาจากด้านหลังของจินเฉียวยืดอกขึ้นเอามือเท้าเอวสูดหายใจลึกตะโกนเสียงดังว่า ใช่แล้วเหล่ายอดฝีมือของภาควิชาหลอมสร้างมหาวิทยาลัยเซินไห่มีมากมายดุจหมู่เมฆาแข็งแกร่งทรงอานุภาพดุจพายุฝนอาศัยจอมมารเจ้าเพียงผู้เดียวก็คิดท้าทายภาควิชาหลอมสร้างแห่งมหาวิทยาลัยเซินไห่ แค่เพียงความเพ้อฝันของคนเสียสติเท่านั้นแม้ว่าเจ้าจะเก่งกาจกว่าจินเล่าซือหรือว่าอาจเอาชนะห่วงโซ่เก้าดาราได้แต่เจ้ายังต้องข้ามศพข้าไปก่อน เจ้าอ้วนน้อยใช้นิ้วหัวแม่มือจิ้มอกตัวเอง วันนี้ข้าได้ชมดูการประลองอันยอดเยี่ยมระหว่างเจ้ากับอาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสองของข้าทำให้เลือดลมของข้าเดือดพล่านขึ้นมาข้าสาบานว่านับแต่วันนี้จะไม่นอนก่อนเที่ยงคืนเป็นอันขาดและจะฝึกฝนอย่างบ้าคลั่งสอบเข้าภาควิชาหลอมสร้างของมหาวิทยาลัยเสินไห่ให้จงได้และกลายเป็นคู่ต่อสู้ที่ร้ายกาจที่สุดของจอมมารเจ้า หลี่เหยามือมองอย่างโง่งมรู้สึกหัวเราะไม่ได้ร้องไห้ไม่ออกอยู่บ้างนี่ตัวมันกลายเป็นจอมมารไปตั้งแต่เมื่อใดแบบฉบับการหลอมสร้างของมันก็แค่รุนแรงกว่าปกติเล็กน้อยเท่านั้นไม่ใช่หรือ อย่างไรก็ตาม หลีซานห่าวพลันหันเหหัวเรื่องเปลี่ยนสีหน้าอย่างรวดเร็วลูบมือเข้าหากันพลางปั้นรอยยิ้มประจบคะแนนสอบของข้าของภาควิชาหลอมสร้างมหาวิทยาลัยเสินไห่นับว่าสูงมากมาตอนนี้แม้ว่าข้าจะพยายามจนเลือดตาแทบกระเด็นก็ไม่แน่ว่าจะสอบเข้าได้อืมไม่ทราบว่าภาควิชาหลอมสร้างวิทยาลัยการสงครามต้าห่วงของท่านปีนี้ใช้คะแนนสอบเข้าสูงมากหรือไม่ มันในที่สุดโผล่หางจิ้งจอกออกมาท่ามกลางกลุ่มสหายที่อยู่ด้านหลังมีคนแผดร้องออกมาทันทีบัดซบเจ้าอ้วนที่น่าตายเมื่อครู่นี้เจ้ายังบอกว่าพวกเราจะสอบเข้าภาควิชาหลอมสร้างมหาวิทยาลัยเสินไห่ด้วยกันและผนึกกำลังกับจินเล้าซือต่อกรกับจอมมาหลีเจ้าไฉนกลับคำอย่างน้าไม่อาย หน้าโง่พวกเจ้าจะเข้าใจผายลมอันใดหลีซานห่าวหนังหน้าหนาไร้เทียมทานเค้นเสียงเย้ยหยันแน่นอนว่าหากข้าสามารถสอบเข้ามหาวิทยาลัยเสินไห่ได้ข้ายอมต้องยืนอยู่ข้างจินเล้าซือแต่ด้วยคะแนนสอบเข้าที่สูงมากพวกเราเราเด็กเหลือขอผู้ใดมีปัญญาสอบเข้าได้จริงๆเมื่อเป็นเช่นนี้มิสู้เข้าร่วมกับจอมาลีไม่ดีกว่าหรือหลังจากนั้น มันชำเลืองมองเส้นสายกล้ามเนื้ออันคมชัดบนท่อนแขนของหลี่เหยาด้วยความอิจฉาตาร้อนเล็กน้อยกลืนน้ำลายอย่างฝืดคอแล้วกล่าวต่อไปว่าจอมาลีไม่ไม่ถูกต้องนอกเหนือจากจินเล้าซือแล้วอาจารย์หลอมสร้างหนุ่มคนที่สองที่ข้ายอมรับนับถือจากก้นบึ้งของหัวใจก็คือหลี่เหยาเล่าซือมีมันเป็นศิษย์พี่ใหญ่แห่งภาควิชาหลอมสร้างวิทยาลัยการสงครามต้าห่วงคุณภาพการเรียนการสอนคงไม่ต้องให้ข้ากล่าวกระมังย่อมต้องดีเลิศอยู่แล้ว นอกจากนี้แบบฉบับการหลอมสร้างของหลี่เหยาเล่าซือ ห้าวหาญองอาจเต็มไปด้วยความดุร้ายรุนแรงสุดเปียปานพอดีเหมาะกับร่างกายที่แข็งแกร่งและเต็มไปด้วยพละกำลังของข้า จากนั้นมันถลกแขนเสื้อขึ้นเผยให้เห็นแขนอวบอ้วนที่กำลังสั่นกระเพื่อมกล่าวด้วยสีหน้าภาคภูมิลำพองเห็นหรือไม่กล้ามเนื้อของข้า ความไร้ยางอายของมันทำเอาทุกคนได้แต่มองอย่างตะลึงลานมีเพียงสหายรักของมันสองสามคนที่คล้ายหล่อหลอมออกมาจากเบ้าเดียวกันไม่มีผิดเพี้ยนพวกมัน หลังจากกอกตาตลบหนึ่งจากนั้นย้ายครั้งโดยผ่านพุ่งไปห้อมล้อมหลี่เหยาทันทีหลี่เหยาเล่าซื้อศิษย์พี่ใหญ่รีบบอกพวกเราเร็วเข้าศิษย์พี่ใหญ่ปีนี้ภาควิชาหลอมสร้างวิทยาลัยการสงครามต้าฮวงยังคงรับนักศึกษาอยู่หรือไม่คะแนนสอบเข้าขั้นต่ำไม่ควรสูงมากกระมัง ในโรงเรียนเทียนจีที่หนึ่งกลุ่มเด็กเหลือขอที่นำโดยเจ้าอ้วนน้อยหลีซานห่าวนับว่ามีชื่อเสียงไม่น้อยแม้ว่าเด็กเหลือขอกลุ่มนี้จะมีพรสวรรค์แต่พวกมันก็เป็นตัวปัญหาที่ชมชอบก่อเรื่องความคิดจิตใจไม่ได้จดจ่ออยู่กับการศึกษาเรียนรู้อย่างเต็มที่ทุกสามวันห้าวันโรงเรียนเป็นมีเรื่องได้เชิญผู้ปกครองของพวกมันมาจัดการปัญหาอยู่เป็นประจำปกติแล้วพวกมันถือดีว่ามีพรสวรรค์ไม่ได้ตั้งใจศึกษาเรียนรู้มากนัก แม้พอจะฝืนเรียกได้ว่าเป็นนักเรียนชั้นแนวหน้าแต่หากคิดสอบเข้าภาควิชาทองคำเช่นภาควิชาหลอมสร้างแห่งมหาวิทยาลัยเสินไห่มีความเป็นไปได้น้อยนิดยิ่งนึกไม่ถึงว่าวันนี้จะได้พบทางสว่างเรียกได้ว่าสวรรค์ส่งเสริมโดยแท้แม้ว่าสภาพแวดล้อมของภาควิชาหลอมสร้างวิทยาลัยการสงครามต้าห่วงจะย่ำแย่ไปบ้างแต่หากพวกมันมีศิษย์พี่ใหญ่ที่เก่งกาจห้าวหาญเช่นนี้คนหนึ่งภาควิชานี้ก็ดูเหมือนจะไม่ขัดตาเท่าไหร่แล้วที่สำคัญที่สุดคือภาควิชาหลอมสร้างวิทยาลัยการสงครามต้าห่วงก่อนหน้านี้มีชื่อเสียงเลวร้ายยิ่งดังนั้นคะแนนสอบเข้าที่ต้องใช้สมควรค่อนข้างต่ำมิใช่หรือจินเล่าซือขอโทษด้วยแม้ว่าในใจข้าท่านจะยังคงเป็นนักหลอมสร้างที่เก่งกาจและหล่อเหลาที่สุดในโลกข้ายังจะเคารพเทิดทูนและโศกเศร้ากับท่านเสมอแต่ในเมื่อเป็นเรื่องเกี่ยวกับอนาคตข้าก็ไม่มีทางเลือกแล้ว เจ้าอ้วนน้อยลอบถอนถอนใจลำพึงรำพัน อย่างเลวร้ายที่สุดรอให้ข้าได้ร่ำเรียนวิชาหลอมสร้างจอมมารที่แกร่งกล้าไร้เทียมทานนี้เสียก่อนข้าจะได้กลับไปอยู่ข้างจินเล้าซืออีกครั้ง อืมไม่ถูกต้องทันใดนั้นเจ้าอ้วนน้อยพลันนึกขึ้นได้ดวงตาเบิกกว้างตบหน้าผากมันเยิ้มแวววาวของมันดังแปะสีหน้าแปรเปลี่ยนอย่างรุนแรงข้าจำได้แล้วจินเล้าซือเคยบอกว่าภายในปีนี้ภาควิชาหลอมสร้างแห่งวิทยาลัยการสงครามต้าห่วงจะถูกยุบเป็นเรื่องจริงหรือไม่ อ่าใช่แล้ว เหล่าสหายรักหลายคนค่อยนึกขึ้นได้เช่นกันพากันร้องคำควรอย่างโหยหวนไม่จริงเราเพิ่งจะพบภาควิชาหลอมสร้างที่ค่อนข้างแข็งแกร่งและใช้คะแนนสอบเข้าที่ต่ำมากอย่างยากลำบากยากเย็นฉะไหนความฝันของพวกเราต้องถูกบทขยี้ในทันทีด้วย หลีเหยาหัวเราะเบาๆยื่นมือไปบีบไหล่ของหลีซานห่าวไม่เบาแต่ก็ไม่แรงมองดูกลุ่มเด็กเหลือขอหลายคนที่ห้อมล้อมอยู่รอบกล่าวกล่าวด้วยซุ้มเสียงดุจตัดตะปูเฉือนเหล็ก พวกเจ้าวางใจได้ เมื่อกลับไปก็จงเร่งฝึกปือให้ดี ภาควิชาหลอมสร้างแห่งวิทยาลัยการสงครามต้าห่วงจะไม่ถูกยุบเป็นอันขาด และพวกเรายินดีรับใบสมัครของเจ้า วันนี้มันอาจเป็นเพียงซากปรักหักพัง แต่ข้าเชื่อว่าสักวันหนึ่ง นักหลอมสร้างที่แข็งแกร่งที่สุดในสหพันธ์จะต้องเดินออกจากที่นี่แน่นอน